เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ค่ะน้องๆ เราจะกลับมาดูในแบบฝึกหัดท้ายบทที่สองนะคะ ในหนังสือฟิสิกส์ ม.สี่ เล่มที่หนึ่งค่ะ ใน part ของปัญหาหน้าที่หนึ่งร้อยหกนะคะ ก่อนอื่นอันดับแรกนะคะ เรามาอ่านโจทย์ในข้อที่ห้ากันก่อนเลยค่ะ ในข้อนี้นะคะ โจทย์ได้บอกว่ารถยนต์คันหนึ่งค่ะ เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงตัว ขนานกับรถไฟขบวนหนึ่ง ซึ่งมีความยาว หกสิบ เมตร และจอดนิ่งบนรางตรง ถ้าหากว่าเวลาที่รถยนต์นะคะ ใช้ในการเคลื่อนที่จากหัวขบวนถึงท้ายขบวน เท่ากับ สาม วินาที รถยนต์นะคะ มีอัตรา มีอัตราเร็วเท่าไหร่นั่นเอง อ่ะ อันดับแรกค่ะ ในการทำโจทย์ข้อนี้นะคะ เวลาทำโจทย์ฟิสิกส์พี่มักจะบอกให้น้องๆเนี่ยดูสิ่งที่โจทย์ถามก่อนเสมอเลยใช่ไหมคะ เพราะเราจะได้รู้แนวทางของโจทย์ และจะได้รู้ว่าเราต้องคิดโจทย์ในรูปแบบใด หรือในลักษณะ ลักษณะใดนั่นเองค่ะ ซึ่งในข้อนี้นะคะ น้องจะเห็นว่าโจทย์เนี่ยถามหาอัตราเร็วของรถยนต์ถูกไหม อ่า เพราะฉะนั้นน้องก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอัตราเร็วของรถยนต์ก่อนนั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับนิยามของอัตราเร็วกันนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะทบทวนให้นะคะ อัตราเร็วเนี่ยเป็นปริมาณอะไรคะน้องๆ เป็นปริมาณเวกเตอร์หรือสเกลาร์คะ อ่า เป็นปริมาณสเกลาร์นั้นนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะสนใจเฉพาะขนาดของมันถูกไหม ขนาดที่คำนวณได้เลยนั่นเอง แล้วหน่วยของอัตราเร็วเนี่ยก็คือเมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าพี่เขียนคำนิยามสั้นๆง่ายๆของคำว่าอัตราเร็วเนี่ย ก็คืออะไรเอ่ย ก็คืออัตราส่วน ระหว่าง ระยะทาง ต่อเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ ถูกไหมคะโอเคนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าหากพี่นำตัวนิยามของคำว่าอัตราเร็วมาเขียนเป็นสูตรเนี่ย เราก็จะได้เป็น v นะคะ เท่ากับอะไรเอ่ย ระยะทางที่ใช้ในการเคลื่อนที่หารด้วยเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ถูกไหมคะ แล้วก็หารด้วยเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่นั่นเอง อ่า ตอนนี้นะคะ เราก็ได้สูตรหรือรู้วิธีในการหาอัตราเร็วของวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ในช่วงเวลาหนึ่งแล้วถูกไหมคะ ทีนี้เราสามารถที่จะตอบคำถามข้อนี้ได้หรือยัง น้องๆก็จะเห็นว่า เอ่อ น้องจะเห็นว่าตัวโจทย์เนี่ยได้กำหนดมาให้ว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยที่เราอยากรู้อัตราเร็วเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงตัว แล้วก็ขนานกับรถไฟขบวนหนึ่ง ซึ่งมีความยาว หกสิบ เมตร ถูกไหมคะ แล้วก็รถไฟคันนี้เนี่ยจอดนิ่งบนรางตรง นั่นหมายความว่าน้องเนี่ยจะต้องจินตนาการภาพในหัวได้ละ ว่าถ้าหากเรามีรถไฟอยู่ขบวนหนึ่งนะคะ จอดนิ่งอยู่บนรางตรง ซึ่งความยาวของรถไฟขบวนนี้คือ หกสิบ เมตร จากนั้นก็จะมีรถยนต์เคลื่อนที่ที่ขนานกันกับรถไฟคันนี้ ถูกไหม จะมีรถยนต์เคลื่อนที่ขนานกับรถไฟด้วยอัตราเร็วคงที่ อ่า ตรงนี้ทันนะ และน้องจะเห็นว่ารถเนี่ยใช้เวลาเคลื่อนที่จากหัวขบวนถึงท้ายขบวนนะคะ หัวขบวนถึงท้ายขบวนเท่ากับ สาม วินาที หมายความว่าถ้าหัวขบวนอยู่ตรงนี้นะคะ หัวขบวน และท้ายขบวนอยู่ตรงนี้ จากนั้นนะคะ ถ้ารถยนต์ของเรานะคะ เคลื่อนที่ได้ v คงที่ตลอดแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วมาหยุดที่ท้ายขบวนตรงนี้นะคะ ก็คือเคลื่อนจากหัวขบวนตรงนี้ แล้วก็มาที่ท้ายขบวนตรงนี้นะ โอเค ตรงนี้ทันนะคะ อ่า แล้วเขาก็บอกว่าการเคลื่อนที่จากหัวขบวนไปยังท้ายขบวนเนี่ย รถใช้เวลาไปเท่ากับ เท่าไหร่นะ เท่ากับ สาม วินาทีค่ะ สาม วินาที แล้วถามว่ารถคันนี้นะคะ มีอัตราเร็วที่ใช้ในการเคลื่อนที่เป็นเท่าไหร่ อ่ะ ถามว่าเราตอบได้หรือยังคะ ตอบได้แล้วในเมื่อเรารู้ด้วยว่า v คงที่เราก็คิดได้ง่ายๆเลย ก็คือคิดหาอัตราเร็วจากระยะทางที่ใช้หารด้วยเวลาที่ใช้ได้เลย ซึ่งพี่ขอเพิ่มตัวย่อนิดนึงนะคะ เอ่อ ระยะทางเนี่ยเราจะใช้เป็นตัว d แบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาจะใช้เป็น t เนาะ หรือน้องอาจจะใช้ตัวแปรอื่นตามที่น้องเคยเจอหรือเคยอ่านจากหนังสือเล่มอื่นๆก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้พี่ขอใช้เป็น d ส่วน t นะคะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จากตรงนี้นะคะ ก็เลยทำให้เราได้ได้แล้วนั่นเองค่ะว่าเราจะสามารถที่จะหาตัวอัตราเร็วได้ยังไงจากรูปนั่นเอง เพราะน้องจะเห็นว่ารูปตรงนี้เรารู้ระยะทางที่รถใช้ในการเคลื่อนที่ถูกไหมคะ เพราะเรารู้ความยาวของรถไฟ แล้วรถเนี่ยก็เคลื่อนที่ด้วยระยะทางจากต้นรถไฟไปยังท้ายรถไฟตรงนี้เลย ก็ต้องเป็นระยะทาง หกสิบ เมตรนั่นเอง แล้วเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่จากต้นขบวนไปยังท้ายขบวนก็เป็น สาม วินาที น้องก็แค่นำไปแทนค่าได้เลยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจึงได้ว่า v ก็จะเท่ากับ d ส่วน t ใช่ไหม แล้ว d ก็คือ หกสิบ เมตร หารด้วย t นะคะ หรือเป็นช่วงเวลาให้เป็น เดลต้า t ก็ได้เนาะ อ่ะ แก้เป็น เดลต้า t ดีกว่า เผื่อใครงง แต่ตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่พี่บอกค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะใช้ตัวแปรอะไรก็ได้นะคะ อ่ะ สมมติเป็น เดลต้า t แล้วกันเนาะ จะได้เหมือนกับข้อก่อนๆหน้า ทีนี้พี่ก็แทนสามไป ก็จะได้เป็น ยี่สิบ เมตรต่อวินาทีนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในข้อนี้เราจึงได้ข้อสรุปหรือได้คำตอบมาแล้วนั่นเองนะคะว่ารถยนต์มีอัตราเร็ว ยี่สิบ เมตร ต่อวินาทีนั่นเองค่ะ โอเค ตรงนี้ทันนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นค่ะ เราก็ได้คำตอบสำหรับข้อนี้มาแล้วเนาะ แต่ก่อนที่จะไปสรุปพี่อยากเสริมอะไรสักอย่างให้น้องๆนิดนึงค่ะ น้องๆเห็นตรงที่โจทย์บอกตรงนี้ไหมคะ จริงๆแล้วตรงนี้เป็น keyword อย่างหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือการที่บอกว่ารถยนต์คันหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงตัว ตรงนี้นะ เป็น keyword อะไรนะคะ จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ย ก็คือถ้าหากเวลาเราเจอโจทย์แบบนี้จริงๆนะคะ อันดับแรกที่น้องต้องทำนะ อันนี้พี่เสริมให้นะคะ ก็คือ หนึ่ง น้องต้องดูว่าวัตถุเคลื่อนที่ในแนวตรงไหมนะคะ ถ้าหากว่าวัตถุของเรานะคะ เคลื่อนที่ในแนวตรง ก็มาข้อที่สอง ก็คือเคลื่อนที่เป็นแนวตรงนะ ก็เราก็จะได้ว่าให้เราดูต่อว่าวัตถุนั้นนะคะ เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วเป็นยังไง หรือดูว่าวัตถุนั้นมีความเร่งหรือไม่นั่นเองค่ะ อ่า ก็คือวัตถุเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว คงที่หรือไม่นะคะ หรือมีความเร่งไหม ก็คือถ้าหากว่าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงที่นะ พี่ขอเขียนเป็น v เลยนะคะ แสดงว่าวัตถุนั้นเป็นยังไงคะ ไม่มีความเร่ง การคิดคำนวณหาอัตราเร็วของเราก็จะใช้เป็น v เท่ากับ d ส่วน เดลต้า t เลย ถูกไหมคะ ก็คือสูตรตามที่เราคิดตรงนี้เลยนั่นเองค่ะ เห็นไหม ก็คือพี่ใช้จากนิยามของมันของตัวอัตราเร็วในการหาอัตราเร็วของรถยนต์คันนี้ได้เลยนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าโจทย์ในข้อนี้นะคะ ไม่ได้บอกมาว่า v คงที่ค่ะ ก็คืออยู่ในรูปแบบที่เป็นเหมือนกับว่า v ไม่คงที่ v ไม่คงที่ดูยังไง ก็คือดูความเร็วตอนเริ่มต้นกับความเร็วในตอนท้าย อาจจะไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ ทันนะ หรือระหว่างทางมันมีการเปลี่ยนแปลงความเร็วนั่นเอง ซึ่งการที่มีการเปลี่ยนแปลงความเร็วเนี่ย เราก็จะมองว่าเหมือนกับตัววัตถุนั้นที่กำลังเคลื่อนที่เนี่ยกำลังมีความเร่งนั่นเองค่ะ ทันนะ ซึ่งถ้าหากมีความเร่งปุ๊บ เวลาเราคำนวณ เราจะคิดถึงห้าสมการนั่นเอง อ่ะ ทีนี้น้องมาทวนห้าสมการกับพี่พร้อมๆกันค่ะ อยากให้จำเลยนะ สมการแรกค่ะ ก็คือ เดลต้า x เท่ากับ u บวก v ส่วนสองคูณ t ถูกไหมคะ t ตรงนี้เนี่ย มันก็คือช่วงเวลาเนาะ อาจจะเขียนเป็น เดลต้า t ก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้พี่ขอเขียนเป็น t นะคะ จะได้สั้นๆ อ่ะ สมการที่สองค่ะ เดลต้า x นะคะ หรือการกระจัดตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็คือ ut บวกหนึ่งส่วนสอง a t กำลังสอง สมการที่สามค่ะ ก็คือ เดลต้า x นะคะ เท่ากับ vt ลบหนึ่งส่วนสอง a t กำลังสอง ถูกไหมคะ สมการที่สี่ค่ะ ก็คือ v เท่ากับ u บวก at นั่นเอง และสมการที่ห้าค่ะ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกสอง a เดลต้า x นั่นเองค่ะ ทันนะ ตรงนี้ไม่งงตัวแปรนะคะ เดี๋ยวพี่ทวนให้ เดลต้า x นะคะ คือการกระจัด v นะคะ คือความเร็วปลาย หรือความเร็วสุดท้ายนั่นเองค่ะ พี่ขอเขียนเป็นความเร็วตอนท้ายนะคะ สั้นๆ u นะคะ ก็คือความเร็วเริ่มต้น A นะคะ หมายถึงความเร่ง และ T ค่ะ ในที่นี้นะคะ หมายถึงช่วงเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่นั่นเอง โอเคนะ อ่า ซึ่งสมการ ห้า สมการนี้มีประโยชน์ยังไง ก็คือมีประโยชน์ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะให้โจทย์อาจจะให้หาการกระจัด หาความเร็วต้น หรือหาความเร็วปลาย หรือว่าอาจจะหาเวลาก็ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งการหาตรงนี้เนี่ย โจทย์ก็มักจะให้เรา ให้กำหนดตัวแปรต่างๆมาให้เราแล้วนั่นเองนะคะ เช่นอาจจะให้ u ให้ v ให้ t มาแล้ว แล้วน้องก็แค่หา delta x ซึ่ง ในโจทย์ปกติก็ไม่ได้บอกหรอกค่ะว่าเราต้องใช้ห้าสูตรนี้หรือเปล่า ต้องใช้หรือไม่ใช้ หรือจะใช้สูตรไหนสมการไหนในห้าสมการนี้ หลักการง่ายๆคือน้องต้องดูตามสเต็ปที่พี่บอกนั่นเอง ดูว่ามีการเคลื่อนที่ในแนวตรงไหม แล้วดูว่าวัตถุเคลื่อนที่ด้วย v คงที่หรือไม่ ถ้าคงที่ก็คือไม่มีความเร่ง ก็จะใช้เป็นระยะทางหารด้วยเวลา หรือการกระจัดหารด้วยเวลา แต่ถ้าหากว่า v ไม่คงที่นะคะ มีความเร่ง เราก็จะคิดถึงห้าสมการ แล้วเราจะใช้สมการไหนก็แค่ดูว่าโจทย์ต้องการหาอะไร และเรารู้อะไรบ้างนั่นเองค่ะ โอเคเนาะ ซึ่งอย่างที่บอกค่ะ ข้อนี้เนี่ยโจทย์ใจดีมากเลย บอกมาแล้วว่า อัตราเร็วคงตัว เราจึงใช้ระยะทางหารด้วยเวลาได้เลยเนาะ โอเค งั้นก่อนไปข้อถัดไปพี่อยากทบทวนข้อที่ห้าตรงนี้สั้นๆให้กับน้องๆนิดนึงค่ะ เรามาสรุปกันนะคะ ก็คือโจทย์บอกว่ารถยนต์คันหนึ่งค่ะ เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงตัว ขนานกับรถไฟขบวนหนึ่งซึ่งมีความยาว หกสิบ เมตรนะคะ ซึ่งจอดนิ่งบนรางตรง แล้วก็ถ้าหากว่าเวลาที่รถยนต์ใช้เคลื่อนที่จากหัวขบวนถึงท้ายขบวน เท่ากับ สาม วินาที ถามว่ารถยนต์มีอัตราเร็วเท่าไหร่นะคะ อันดับแรกค่ะ เราดูสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามหาอัตราเร็วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นน้องก็ต้องรู้นิยามของอัตราเร็วนะคะ ก็จะได้ว่า อัตราเร็วเนี่ยเป็นปริมาณสเกลาร์ที่เราจะสนใจเฉพาะขนาด หน่วยทาง เอส ไอ หน่วย เอส ไอ ของมันนะคะ ก็คือเมตรต่อวินาทีค่ะ แล้วก็นิยามนะคะ ก็คืออัตราส่วนระหว่างระยะทางต่อเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่นั่นเอง ซึ่งถ้าหากพี่นำนิยามที่พี่เข้าใจหรือน้องๆเข้าใจมาเขียนเป็นสูตร ก็จะได้เป็น v เท่ากับระยะทางที่ใช้ในการเคลื่อนที่ทั้งหมด หารด้วยเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ทั้งหมดนั่นเองค่ะ หรือ d ส่วน delta t นั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะ พี่ก็จะสามารถหาอัตราเร็วในข้อนี้ได้แล้วนะคะ แล้วทีนี้นะคะ น้องก็แค่วาดรูปขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจตัวเหตุการณ์มากยิ่งขึ้น เข้าใจว่าโจทย์ได้ให้ตัวแปรอะไรมานั่นเองค่ะ ตรงนี้ทันนะ อ่า โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ พี่ก็นำมาเขียนสูตรได้เลยค่ะ เป็นจาก v เท่ากับ d ส่วน เดลต้า t ใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น หกสิบ เมตรส่วนสามวินาทีเลยนั่นเองค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าจากการที่รถคันนี้เคลื่อนที่จากหัวขบวนไปท้ายขบวน ระยะทางก็ต้องเป็น หกสิบ เมตรนะคะ แล้วเวลาที่ใช้นะคะ ก็ต้องเป็น สาม วินาทีนั่นเอง จึงได้เป็น หกสิบ ส่วนสาม ซึ่งเท่ากับ ยี่สิบ เมตรต่อวินาทีนั่นเองค่ะ ตรงนี้ทันนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเราจึงตอบคำถามในข้อนี้ได้แล้วนั่นเองค่ะ ว่ารถยนต์นะคะ มีอัตราเร็วเป็น ยี่สิบ เมตรต่อวินาทีนั่นเอง จากการที่เราคำนวณตรงนี้ ซึ่งพี่ก็ได้ทบทวนอย่างอื่นเพิ่มเติมให้กับน้องๆ ก็คือน้องจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยโจทย์ได้บอกมาว่าอัตราเร็วคงตัว การที่โจทย์บอกมาว่าอัตราเร็วคงตัวทำให้เราสามารถคิดทุกอย่างตามนิยามตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าหากว่าโจทย์ไม่ได้บอกว่าอัตราเร็วคงตัว หรือว่าโจทย์เป็นการโจทย์ให้โจทย์มาเหมือนตัวโจทย์เนี่ยอธิบายมาเป็นเหมือนกับว่าอัตราเร็วมันไม่คงตัว หรือกำลังจะบอกว่ามันมีความเร่งอะไรขึ้นมา น้องอาจจะคิดจากนิยามตรงนี้โดยตรงไม่ได้นะคะ น้องจะต้องมาพิจารณาเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ ก็คือเป็นข้อที่พี่เสริมเอาไว้ ข้อแรกคือให้น้องพิจารณาก่อนว่าวัตถุเคลื่อนที่ในแนวตรงไหม ถ้าหากว่าเป็นแนวตรงนะคะ ก็มาดูว่าเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงที่หรือไม่ หรือว่ามีความเร่งไหมนั่นเอง ซึ่งถ้าหากว่าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงที่ก็เหมือนกับโจทย์ในข้อนี้นั่นเองเนาะ อ่ะ พี่โน้ตให้ว่าข้อนี้เลยนะคะ ก็คืออัตราเร็วคงที่ ก็คือวัตถุไม่มีความเร่ง น้องก็จะใช้สูตรที่เป็น v เท่ากับ d ส่วน เดลต้า t ได้เลยนั่นเองค่ะ ก็คือระยะทางหารด้วยเวลานะคะ หรือจะเป็นการกระจัดก็ได้ค่ะ ถ้าโจทย์ถามเป็นความเร็วเนาะ โอเค แต่ถ้าหากว่า v ไม่คงที่นะคะ หรือกำลังจะบอกว่ามีความเร่งขึ้นมานั่นเอง เราจะพิจารณาห้าสมการนั่นเองค่ะ ก็คือสมการที่หนึ่ง เดลต้า x เท่ากับ u บวก v ส่วนสองคูณ t สมการที่สองก็คือ เดลต้า x เท่ากับ u t บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง สมการที่สาม เดลต้า x เท่ากับ u เอ่อ v t ลบหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง สมการที่สี่ค่ะ ก็คือ v เท่ากับ u บวก at สมการที่ห้าก็คือ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกสอง a เดลต้า x นั่นเองค่ะ แล้วพี่ก็ได้ให้คำอธิบายตัวแปรต่างๆไปแล้วเนาะ โอเค ซึ่งในส่วนนี้ก็คือส่วนที่พี่เสริมขึ้นมาให้กับน้องๆนั่นเองค่ะ เผื่อว่า จะช่วยให้น้องๆเนี่ย เข้าใจเวลาเราทำโจทย์ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือสามารถนำไปใช้ในการทำโจทย์ได้ในหลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ทันนะ ก็อย่างข้อนี้เห็นไหมคะ พอมีการบอกว่า รถยนต์เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงตัวเนี่ย เราก็เลือกใช้สูตรที่เป็น เอ่อ v เท่ากับ d ส่วน delta t ได้เลย หรือถ้าหากว่าน้องจะหาจากนิยามหรือว่าเข้าใจตัวนิยามของมันเนี่ย น้องก็สามารถที่จะนำมาคิดข้อนี้ได้เช่นกันนั่นเองนะคะ อ่ะ ข้อนี้ก็ตอบตามนี้นะคะ ก็คือ ยี่สิบ เมตรต่อวินาทีนั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เข้าใจ เพราะเปิดใจเรียนรู้ค่ะ
ผสมกัน